เอาละสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่PangCityนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาแนะอัปเดตนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ มาเล่นในเมืองนะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยนระบบการาจใหม่นะฮะก็เป็นระบบการาจที่คนอื่นเขาใช้กันนะครับ ก็ประมาณ แบบ เอาง่ายคือการาจเหมือนอย่าง ระบบเหมือนกับที่อื่นเขาใช้กันนะฮะไอ้ก่อนหน้านี้คือก็เป็นระบบที่เขียนขึ้นมาเองนะครับผม มา มีอะไรมา ใหม่นะครับ แล้วก็ต้องทำอย่างไรนะฮะแน่นอนว่า ตรงนี้นะครับผม เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น UI แบบนี้นะครับ แต่ว่า ของใครที่เข้ามาใหม่นะฮะน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ดูการ์ดนะครับ การ์ดเนี่ยมันจะอยู่ศูนย์หมดเลยนะครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะนะครับ ให้ผมแนะนำนะครับก็คือไปเบิกนะครับ เบิกรถที่ แลนม่วง นะฮะก็ไปเบิกที่ แลนไหนวะ แลนม่วงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่นะก็คือว่าจุดที่เก็บรถก็ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับ เบิกรถตรงนี้นะครับ แล้วก็ ซื้อน้ำมันตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเก็บนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะก็ถ้าหากว่า ใครติดปัญหาอะไรสงสัยยังไงนะฮะก็สอบถามเข้ามาที่ใต้คลิปหรือแม้แต่ติดต่อที่ Discord ของเมืองได้เลยนะครับผม ก็ มีการอัปเดตขึ้นมาในระบบนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ของใครที่เป็นสตรีมเมอร์นะครับผมอยู่ช่องไหนๆนะฮะก็สามารถขอยศ stream ได้แล้วก็สามารถพิมพ์ UI ขึ้นมาแบบนี้อย่างที่ น้องเบบี้นะฮะ ได้พิมพ์ออกไปแบบนี้นะฮะเท่ๆไลน์นะประกาศคนในเมืองให้คนในเมืองได้รู้ว่า เอ๊ะกู stream อยู่นะเว้ยอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันลองดูว่า ในคลิปหน้านะครับจะมีอะไรอัปเดตนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ